สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาฟาร์มนะครับที่กับเกม Wukong Black Myth เนาะ นะครับเราจะฟาร์มเอาตัว Spark นะครับเพิ่ม up skill นะครับอันดับแรกเลย build ที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยก็จะเป็น build Smash นะครับ Smash เนาะนะครับเน้นตีหนักและอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือตัว spell ที่เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Solid Rock Solid นะครับที่ได้จากบอสเสือนะครับเราจะฟาร์มกันที่ map นี้ จะให้ดู เราจะฟาร์มกันที่ map Yellow Wind Bridge แล้วก็ Fight Cliff แล้วก็ Rock Face Flat นะครับอยู่ใน chapter ที่ 2 นั่นเองนะครับจึงเตรียมตัวแค่นี้ตัวถ้าใครยังไม่มี Rock Solid ก็ไม่เป็นไร จริงๆผมก็ parry ไม่เก่งก็ไม่จำเป็นก็ได้ แต่เสียเวลามากหน่อยนะครับกว่าเพื่อน ฟาร์มตรงนี้เนี่ยเราจะได้ monster drop ของดีด้วยเอามาอัพแบบมาอัพ equipment กับมา permanent stat ได้ดีนะครับ ก็คิดว่าไม่นานเนาะประมาณ 3-4 นาทีนะครับตอนหนึ่งรอบก็2รอบนิดๆก็1เลเวลนะครับ ซึ่งค่อนข้างดีเลย โอเค เดี๋ยวขอ remap ทีหนึ่งนะครับ ขอ remap ทีหนึ่งก่อนปุ๊บ เอาตัว warp กับ เขาเรียกว่าอะไร warp กับพรเนี่ยเอามาใน shortcut ก็ได้ครับตอนฟาร์ม ซึ่งจริงๆแล้วที่ผมบอกว่า Rock Solid นะครับอีเวน Rock Solid เนี่ย ถ้าใช้ไม่เก่งหรือยังไม่มีเป็นไรผมก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ตอนเล่นปกติผมไม่ได้ใช้ Rock Solid เลยนะครับ เพราะว่า parry ไม่เก่งก็เน้นบูเอาอย่างเดียวอ่ะเราจะฟาร์มกับพี่คนนี้นะครับ ที่ถือโล่แล้วก็ตัวที่ไม่ถือโล่ เนี่ยผมฟาร์มไม่เก่งเห็นไหม เราก็เล่นตีเอาของเราเห็นไหม เนี่ยก็แตกเหมือนกันครับบิว แต่ผมชอบ smash เพราะว่ามันสะใจเห็นไหม ไม่ต้อง parry ให้เนี่ยแล้วมัน drop Mind Core เห็นไหมครับ Mind Core เดี๋ยวไปอัพ permanent stat ไปดีดี อ่ะ เนี่ยแต่ถ้า parry ตัวที่โล่ถ้ามันได้จังหวะเหมือนเมื่อกี้ครับโล่มันแตกเลยมันก็จะเร็ว อ่ะสองตัวแล้วนะครับ สองตัวแล้วเราวิ่งมาทางนี้ ครับ เราก็ตีน้องคนนี้ไม่ต้องรอให้ขึ้นมาตีได้เลย พอขึ้นมาเราจบ combo แล้วมันตายพอดี เนี่ยเห็นไหมมัน drop ของดี drop silk drop อะไรแต่ไม่หมด แล้วก็นิดนึงนะครับ เอาโถนิดนึง เราฟาร์มวิวไปด้วยในตัวนะครับวิวเป็น currency ในเกมนี้เนาะเอาไว้ซื้อของเพราะว่ายิ่ง chapter หนักๆเนี่ยมันจะหลังๆเนี่ยมันจะขายของ อัปเกรดให้เราเยอะขึ้นนะครับเราก็มีตังค์ เนี่ยเห็นไหม แล้วน้องคนนี้พยายามจะขึ้นมาอยู่นั่นแหละ ไม่ต้องรอ ผมชอบสมัยตรงที่มันนี่ไงฮะ ตีตัวนี้เสร็จแล้ววิ่งมานี่ได้เลย แล้วก็ดู stamina ด้วยเนี่ยผมฟาร์มผมจะเอา stamina stamina น้อยมาก อ่ะเนี่ยครับมันใช้โล่ใส่เราพอดีอะครับ เราก็จะทำโล่มันแตกได้เลยเห็นไหมจบแล้ว up level เสร็จแล้วนะครับเราก็วางกลับแค่นั้นเองนี่ครับหนึ่งรอบเห็นไหมได้ Stone Spirit ได้ ของค่อนข้างดีนะครับแล้วรอบหนึ่งก็ไม่นาน ลองไปฟาร์มกันดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเด้อ ไปก่อน